โอ้ยดูทำหน้า <laughs> ไอ้หน้าหัก เรียกแม่ทำไม เรียกแม่เหรอ ทำไมลูกบอกแม่สิ ทำไมลูกลูกอยากได้อะไรครับ บอกแม่สิลูก ลูกหม่ำข้าวเสร็จแล้วทำกายภาพบำบัดแล้ว พาเดินแล้วนะลูกนะ นอนก่อนหนึ่งข้าวใหม่ก็อยู่นั่น เดี๋ยวแม่ป้อนนมน้องก่อน มาแล้วมาแล้ว เข้าห้องน้ำก็เป็นเก่งมากเลยเขาอะไอตัวเล็กอะ โมโม่ โมโม่ โมโม่เอ้ยเล่นอะไรเล่นอะไร ฮะ โมโม่ เล่นอะไรลูกเก็บก่อน ของเล่นมีไม่เล่น ของกินเพียบเลยเนี่ยอาหารน่ะเห็นไหม เต็มเลย โมโม่เอ้ย โมโม่ <laughs> เหมือนนอนบ้งเลยอ่ะโมโม่ แอบแอบแอบแล้วแอบแล้วอาจารย์อีก่อน อาจารย์อี จ้าอีโมโม่ โมโม่ จ้าอี โอ้โหอาหารใครนี่เพียบเลยลูก มีทั้งอาหารเม็ดแมวเด็ก มีทั้งอาหารเปียกแมวเด็ก โมโม่เอ้ย เป็นไง สบายไหม สบายที่สุดเลยเหรอ เอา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  ไม่ดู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  มากินนมมากินนมก็เห็นนม เห็นนมตั้งอยู่มาลูกมาคิตตี้ คิตตี้มาหม่ำนมเร็ว มา เนี่ยมาเล่นกันเนี่ย มาหม่ำนมลูกมามาหม่ำนมนะคะ หม่ำนมนะต้มเตี้ยมจ้มเจียม ไหนดูก่อนจ้มเจียมจ้มเจียมอ่ะถ้าเอ๋ เดี๋ยวโมโม่ค่อยหม่ำนะดูหน้าตาเขาหน้าตีมากเลยนะคะทุกคน หน้าตีมากเลยดูดูดู ดู เนี่ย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  หน้าตีมากเลยแมวอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดน่าชัง เอ้ยไปนู่นแล้ววิ่งลุกๆเหมือนหนอนเลยอ่ะ เหมือนหนอนบุ้งเลยอ่ะ เอ้ยเหมือนหนอนบุ้งเลยลูก อ่ะเล่นกันก่อนเล่นกันก่อนอ่ะเดี๋ยวป้อน อ่ะเดี๋ยวป้อน อ่ะเล่นกันอันจะกินอาหารไหม กินอาหาร โอ้โหหิวเมื่อไหร่ก็ได้กิน สบายจริงๆหิวแล้วอ่ะ แย่งกันไหม อย่าแย่งกันดอกมันมีสองหลุม เอามาทางนี้ หนอนบ้งมาทางนี้เอา มามามา เอาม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 าเลย เห็นไหมคะ หิวเมื่อไหร่ก็ได้กิน มีหลายหลายท่านก็พยายามพูดแต่ว่าเอาแม่เขามาก่อนเอาแม่เขามาก่อนนะคะ <laughs> ดูคลิปให้จบด้วยนะคะดูคลิปด้วยนะ แม่เกียงบอกว่า ถ้าเอาแม่เขามานะคะคือ แม่เกียงทำใจไม่ได้นะคะที่จะต้องปล่อยให้แม่เขากลับคืนไปอยู่ที่เดิมสภาพเดิมนะคะ ไม่ได้ แต่ถ้า เอาเขามาเพื่อ เอากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ มัน คือเราเห็นเขาอยู่สุขสบายอ่ะจะต้องกลับไปที่เดิมแบบไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้อยู่ได้กินอย่างเงี้ย แม่เกียงก็ทำใจไม่ได้นะคะ เนาะ แม่เกียง ไม่อยากเอา ให้เขามาผูกพันกันอีกแล้วก็ พอนี้ก็ต้องปล่อยมือจากกันอีกอย่างเงี้ย เอามาอยู่ด้วยกัน ให้เขาอยู่สุขสบายอยู่ได้รักกันนอนกอดกัน แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เราต้องปล่อยมือกัน ต้องปล่อยมือแม่กับลูกต้องปล่อยมือเอาลูกออกจากอก กลับไปอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยทุกท่าน นึกสภาพออกไหมคะว่ามันเจ็บปวดมากเลยนะ มันเจ็บปวดมากเลยนะคะ แม่ลูกก็เจ็บปวดแม่เกียงก็เจ็บปวดมันเจ็บปวดหัวใจมากๆเลยมันทำไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ให้นะคะยังไงเขาก็ไม่ให้จะซื้อเขาก็ไม่ให้ยังไงเขาก็ไม่เอานะคะเขาไม่ให้ก็คือไม่ให้นะคะ คือบางท่านก็ไม่เข้าใจแม่เกียงนะคะคิดแต่ว่าแม่เกียงน่ะภาคแม่ภาคลูกอะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่ใช่นะคะ ถ้าแม่เกียงไม่ตัดสินใจเอาหนูน้อยสองคนมาเนี่ยสองตัวมาเนี่ย หนูน้อยก็จะอยู่ลำบากนะคะไม่รู้จะไปตกอยู่สภาพไหนแบบไหน แรกๆนี่โมโม่มานี่ตัวเหม็นฉี่เลยนะคะนี่แม่เกียงเช็ดตัวให้หอมตัวหอมแล้วนะคะ เนี่ยเหม็นฉี่ แล้วไอ้เจ้าคิตตี้เองเนี่ยก็โอ้โหตัวนี่มอมแมมนะคะก้นก็เลอะเทอะไปหมดเลยนะคะมาแรกๆก็เป็นแบบนั้นเลยนะ มาแรกๆนี่โอ้โหกินกันอร่อยอร่อยเลยมาแรกๆก็หิวมากเลยนะคะเขาไม่เคยได้กินอ่ะอาหารเปียกอาหารอะไรเงี้ยเขาไม่เคยได้กินอ่ะเขากินแต่อาหารเม็ดกับแม่เขาเท่านั้นเองนะคะ เนาะ ก็คือแม่เกียงอยากให้ท่านที่บอกว่า ให้เอาแม่เขามาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วเอากลับไปหรือเอาเขามาก่อนให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนสักพักนึงก็กลับไปเนี่ย ไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆมัน ถ้าเอากลับไปมันเจ็บปวดหัวใจจริงๆนะคะ ถ้าเอามาแล้วแล้วเอากลับไปอ่ะมันเจ็บปวดหัวใจคนเลี้ยงนะคะเพราะว่าแม่เกียงเป็นคนที่ว่าถ้าเลี้ยงแมวแม่เกียงจะรักเลยรักสุดหัวใจเลยนะคะแม่เกียงจะไม่ เอากลับไปไหนอีกเด็ดขาดไม่ว่าใครจะมาซื้อจากแม่เกียงแม่เกียงก็ไม่ขาย นะคะ ถ้าแม่เกียงเลี้ยงแล้วใครมาซื้อจากแม่เกียงไปแม่เกียงก็ไม่ขายขนาดนั้นเลยนะคะ เนาะแม่เกียงรักของแม่เกียงอะนะคะ แต่ทีเนี้ยกรณีของน้องทั้งสองเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้อยู่ดูแล มีแต่ยายแก่ๆดูแลยายเขาก็ไม่ไหวยายเขาก็มือสั่นเงื่อนเงื่อนเงื่อนของแกแกก็เดินไม่ได้ด้วยนะคะยายเดินไม่ได้นะ ถ้าจะเดินแกต้องใช้ไม้เท้าเดินนะคะ นั่นแหละแม่เกียงถึงอยากเอาน้องๆมาเพราะว่าเขาไม่รู้จักคำว่าทำวัคซีน แม้แต่ทำหมันเขาก็ไม่ทำกันนะคะก็ทำให้น้องท้องแล้วท้องเล่าท้องแล้วท้องอีกนะคะแม่ของเขาเนี่ยคอกนี้คอกที่3หรือที่4ไม่รู้ไม่แน่ใจประมาณนี้นะคะ ก็เลยต้องเอาเขามาเพื่อตัดวงจรและแม่เกียงก็ต้องทำหมันให้แม่เขาเพื่อตัดวงจรนะคะไม่งั้นเขาก็จะไม่ทำก็ต้องปล่อยท้องอีกมันก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยวันที่1เนี่ยแม่เกียงต้องเอาเขาไปทำหมันแล้วนะคะ เนาะ ก็คือแม่เกียงจะไม่เอาแม่เขามานะคะ เขาไม่ให้มาอยู่แล้วแหละแต่ไม่พูดถึงว่าถ้าสมมติเอามา ขอเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเงี้ยเขาอาจจะให้มาแต่ว่าแม่เกียงไม่เอามาดีกว่านะคะเอามาแล้ว เราต้องเสียใจทีหลัง เอาน้องกลับไปเขากำลังอยู่ด้วยกันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องดึงเขาออกจากอกกันอะ มันยิ่งหนักกว่าเดิมอะยิ่งเจ็บปวดกว่าเดิมนะคะ นะ แม่เกียงก็เข้าใจแหละว่าทุกคนน่ะรักน้องรักแมวเหมือนกันนะคะแม่เกียงเข้าใจแต่ว่าอาจจะ คิดว่าเอ๊ะเอามาแบบนี้จะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ ดูแล้วมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ดีนะคะเพราะว่ามันเจ็บปวดหัวใจทั้ง แม่ลูกเขาแล้วก็ทั้งแม่เกียงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกท่านทุกๆความคิดเห็นนะคะ ที่คิดเห็นว่าควรทำยังไงกับน้องๆนะคะก็เราเลี้ยงพวกเขาไปแล้วกันเนาะ เลี้ยงหนอนน้อยไปแล้วกันมาช่วยกันเลี้ยงหนอนน้อยดีกว่านะคะ พวกเรามาช่วยกันเลี้ยงหนอนน้อยนะ ใช่ไหม <laughs> หนอนน้อยหนอนน้อยเอ้ยนี่ ตายังไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ เย็นนี้ยังไม่ได้เช็ดตา ตายังไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ เลียปากแลบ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  <laughs> เริ่มน้ำตาไม่ค่อยไหลเท่าไหร่แล้วนะคะนี่ปลายตามาโอ้โห ดูทำหน้า <laughs> ไอ้หน้าหัก <laughs> ดูไอ้หน้าหักดูทำหน้า <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยหน้าแคมแมมเถอะลูก หน้าคือแคมแมมเถอะลูกหน้าแคมแมมแท้ โอ้ ยใจละลายหน้าแคมแมมเถอะลูกหือ ฮะแคมแมมแคมแมมนี่คือน่ารักนะคะหน้าแคมแมม น่ารักน่าเอ็นดูประมาณนี้นะคะ เนาะ <laughs> หน้าเขาหน้าดูหน้าคนนี้ดูหน้าคนนี้ดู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  อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรออ๋อเลียปากแลบแลบแลบอันนั้นอิ่มอิ่มอิ่มโอ้ย เนี่ยคนนี้ดีกว่า อันนี้ทำหน้าชิเนี่ย น่ารักมากเลย ไอ้นางแคบแม่ม ไอ้นางแคบแม่ม <laughs> เฮ้ยลูกเอ้ยน่ารักมากเลยลูก หนูน้อย หนูน้อยเอ้ยไข่หวานทำอะไรลูกเล่นอะไรกับพี่เขา ฮะ เล่นอะไรกับพี่เขาลูก อุ้ยมาเอาแล้ว สามสายสามสายทำอะไรกันลูกกินข้าวอีกแล้วเหรอ ไข่หวานจ้าเอ๋คนสวยของแม่ คนสวยเหรอคะ ไข่หวาน เล่นกับพี่ถั่วงอกเหรอคะลูกฮะ โอ้ยไข่หวานน้อย น้องเด่นนั่งเฝ้าเพชรก็นั่งเฝ้า น้องพลอยแต่งตัวให้น้องอีกแล้วตามเคยนะคะ เอาเล่นเบาๆสิแตงกวา เล่นกับหลานน้อยเบาๆ <laughs> เอ้ยเสียงดังอักเลยอ่ะ <laughs> ยายขวัญใจ ล้มลง เล่นกันแรง นี่ก็แต่งตัวน้องพลอยก็ชอบแต่งตัวมาก มีใครบ้างบุญทรง ดอกแก้ว มานี่มาเด็กใหม่มานี่ลูกมา มานี่มาหาแม่เร็วมามานี่มานี่เร็วเดินมาใกล้นี่มานี่มา มาลูกมา มาเร็ว ลำไยเอ้ยลำไยมานี่ลูกลำไย แต่งตัว เดี๋ยวนี้เริ่มตามแล้วเริ่มตามเริ่มมาดูแม่แล้ว ลำไยเอ้ยมานี่ลูก อยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่นี่ ลำไย ลำไยน้อยแต่งตัวนะคะ นางเริ่มน่ารักแล้วนะ นางเริ่มสวยแล้วนะคะลำไย มาเฝ้าแม่ตามเคย ชินจังว่าไงลูกชินจัง สามสาย ทำไมลูกบุญส่งทำไมลูกมองแม่ทำไมลูกแม่รักหนูรักบุญส่งครับลูก ลูกๆก็เฝ้าแม่เหมือนเดิมนะคะ